วันนี้เราอยู่กับแบรนด์ Muzen อีกเช่นเคยนะฮะ และจะเป็นรุ่นใดไปไม่ได้เลยนอกจากรุ่นนี้เลยครับผม ครับผมอยู่กับปั้น Soundproof Brothers นะฮะ วันนี้เราอยู่กับแบรนด์ Muzen อีกเช่นเคยนะฮะ และจะเป็นรุ่นใดไปไม่ได้เลยนอกจากรุ่นนี้เลยครับผม และนี่ก็คือเจ้า Muzen OTR ครับผม หรือ On the Road นั่นเอง เจ้า Muzen OTR จะมาเป็นกระเป๋าหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ ฟึบ นี่ แต่เดี๋ยวเราเอาหน้ากากมันออก นี่ครับผม นี่คือเจ้า Muzen OTR หรือ Muzen On the Road ครับผม เป็นไงครับผม หน้าตาน่ารักอีกเช่นเดิมนะฮะ วางน้องไว้ก่อน เรามาดูของแถมที่เขาแถมมาให้กันก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับในกล่อง มันจะมีคู่มือนะครับผม แล้วก็ มีโปสการ์ดนะฮะ นี่มีโปสการ์ด หน้าตาน่ารักเลย แล้วก็มีใบ warranty นะฮะของเขา แล้วก็มี ตัวคู่มือครับผม แล้วก็ อันนี้คือ เป็น รายละเอียดของรุ่นนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สติกเกอร์ artwork ครับผม นี่หน้าตามุ้งมิ้งน่ารัก แล้วก็ตัวนี้เป็นสายนะฮะผม สายแปลง Micro USB ไป 3.5 นะครับผม ก็คือตัวเนี้ย มันสามารถต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ได้หลายอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงรถได้ แล้วก็โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ iPad อะไรอย่างเงี้ยครับผม นอกจากจะใช้ Bluetooth แล้วมันก็มีสายแถมมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม สายชาร์จ และที่สำคัญนะฮะ เจ้า Muzen OTR ตัวนี้นะครับผม มันจะมีนี่ มันคือ เสาอากาศครับผม แสดงว่ามันเป็นวิทยุในตัวนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นเจ้า Muzen กันนะฮะ ปุ่มเปิดนะแล้วก็จะมีตัว knob ตรงนี้เหมือนหน้าปัดวิทยุอะครับก็คือหาสัญญาณคลื่นวิทยุได้นะฮะตรงนี้ฝั่งนี้นะฮะจะเป็น volume แล้วก็ปุ่มนอกอันนี้จะเป็นตัวเลือกโหมดนะฮะว่าจะเป็น มันจะมี โหมด FM นะฮะโหมด AUX แล้วก็โหมด Bluetooth นั่นเองครับผม ตัว Muzen OTR ตัวนี้นะครับผม Bluetooth เป็นระบบ Bluetooth 4.0 นะครับผม และที่สำคัญนะฮะเจ้าตัว Muzen OTR ตัวนี้แบตอึดอยู่ได้นานถึง 10 ชั่วโมงครับผม ด้วยการชาร์จเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลย ปึ๊บนี่ไฟมันจะติด นี่เท่มาก แล้วตอนนี้ผมเลื่อนไปที่โหมด Bluetooth นะฟังเสียง นี่คือเสียงเปิด Bluetooth นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมกับ โทรศัพท์ของผมนะฮะ เข้าไปที่ Bluetooth นะครับผมแล้วก็หาชื่อ Muzen OTR Metal โอเคเชื่อมแล้วครับผม พอละเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป ทดสอบเสียงเต็มๆให้ได้ลองชมกันนะครับผมก็เข้าไปชมกันด้วยนะฮะ ครับผมและอย่างที่บอกไปนอกจากมันจะเป็นลำโพง Bluetooth แล้วนะฮะ นี่ มันยังสามารถ ต่อกับเสาอากาศที่มันแถมมาให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดู นี่ข้างหลังมันจะมีพอร์ตให้เสียบนะฮะ ปึ๊บ เป็นไงเพียงเท่านี้มันก็เป็นวิทยุแล้วนะครับผมแล้วผมก็ แค่เปลี่ยนโหมดนะฮะเป็นโหมด FM ได้ยินเสียงซ่าแล้ว
รู้ว่าใครที่
เนี่ยถ้ามันเจอคลื่นมันจะเป็นสีเขียวนะครับผม
เพราะว่าใจเธอไม่ได้
ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะก็ หน้าตาน่ารักทีเดียวนะฮะแล้วก็เสียงค่อนข้างจะคุณภาพเลยนะฮะ Muzen เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะครับผมตั้งแต่ตัว bottle ตัวที่แล้วแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับเจ้า Muzen OTR ตัวนี้นะฮะมีด้วยกันถึง4สีนะฮะแล้วก็มีสีพิเศษด้วยนะครับผมสีพิเศษก็จะราคาแพงขึ้นมาอีกนะฮะก็จะเป็นไม้นะครับผมสีสวยมาก ตัว body ก็จะเป็นไม้เลยนะครับผม ครับผมและสำหรับเจ้า Muzen OTR ตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่หาลำโพงจะไปเที่ยวนะฮะหรือว่าตัวนี้ใครจะซื้อเป็นวิทยุให้กับผู้ใหญ่นะฮะก็ดีนะฮะเสียงดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ชอบแน่นอนนะครับผมหน้าตาน่ารักพกพาสะดวก ฟังก์ชันจัดเต็มครับผมใครที่สนใจเจ้า Muzen OTR ตัวนี้นะครับผมสามารถเข้ามาสั่งซื้อกับเรานะฮะ Soundproof Brothers ได้ในช่องทางต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada NocNoc JD Central นะฮะเรามีหมดนะฮะเข้ามาช้อปปิ้งกันได้เลย และเจ้า Muzen OTR ตัวนี้นะฮะผมมาในราคา 2,590 บาทนะฮะ และมีด้วยกันถึง 5 สีด้วยกันนะฮะและจะมีสีพิเศษซึ่งเป็นลายไม้นะครับผมแล้วก็ตัว body จะเป็นไม้เลยนะฮะตัวนั้นก็จะราคาแพงขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหมือนเดิมนะฮะซื้อสินค้า Muzen ของเรามีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับผม สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะผมปั้น Soundproof Brothers ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าผมจะมา Review อะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงไปนะฮะ แล้วก็ใครมีคำถามนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยพวกเรา Soundproof Brothers จะเข้ามาตอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ